ลงทุนเก็งกำไรต่างกันยังไง มือใหม่ควรศึกษาก่อนตัดสินใจ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีเป้าหมายปลายทางเพื่อผลตอบแทนเหมือนกัน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจะเห็นว่าทั้งสองมีแนวคิดวิธีการกลยุทธ์ระยะเวลา และความเสี่ยงที่แฝงอยู่ในนั้นไม่เหมือนกัน การลงทุนคือการนำเงินไปใส่ไว้ในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม ตราสารหนี้ หรืออสังหาริมทรัพย์ โดยมีเป้าหมายหลักคือ มุ่งเน้นไปที่การสร้างผลตอบแทนระยะยาว เน้นวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจ มองหาบริษัทที่มีศักยภาพเติบโต ซื้อหุ้นและใช้เวลาถือระยะยาว มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เหมาะกับคนที่อยากสร้างสินทรัพย์มั่นคง ส่วนเก็งกำไรคือการซื้อขายสินทรัพย์ เช่น หุ้น คริปโต หรือทองคำ ด้วยความหวังว่าจะขายได้ในราคาที่สูงขึ้น มุ่งเน้นไปที่การทำกำไรระยะสั้น ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก ต้องอาศัยการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อจับจังหวะราคา ซื้อตอนราคาต่ำ ขายตอนราคาสูง เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงสูงได้ สำหรับมือใหม่ขอแนะนำว่าให้เริ่มจากการลงทุนก่อน เพราะเน้นการสร้างฐานะในระยะยาว เรียนรู้บริหารความเสี่ยง และค่อยๆสะสมความรู้ ไม่ใช่กระโดดเข้าไปเสี่ยงโดยไม่รู้พื้นฐานเลย ก่อนตัดสินใจลงทุน อยากให้ศึกษาข้อมูลก่อน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เลือกลงทุนได้เหมาะสมกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ และอยู่ในระดับความเสี่ยงที่คุณรับไหว อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆไปให้คนที่คุณรัก และฝากกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ